อุ้ยพี่พี่สมงเดย์ครับผมนะอุ้ยพี่แมวอีกแล้วอ่ะอุ้ยพี่พลาสติกเลิฟยินดีด้วยพี่โอ้โหดวงดีเฉยที่กูดวงซวยมันเสือกดวงดีที่กูดวงดีมึงเสือกดวงซวยมึงเป็น แดงเข้าขวาหน่อยให้กูเออโอ้โหแล้วกูมาแดงชนอีกกูเสือกชนอีก สวัสดีไปทางการช่วงนี้คริสต์มาสก็สิ่งที่ผมอยากจะขอเลยสำหรับใครที่กดไลค์ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนามีความสุขมากๆร่ำรวยเงินทองพบเจอแต่สิ่งดีใครที่มีแฟนแล้วก็ขอให้รักกันมากขึ้นใครที่พบเจอแต่ปัญหาชีวิตผมก็ขอให้คุณนั้นมีแต่ความสุขให้ปัญหานั้นมันไม่หมดหรอกผมพูดกันปัญหาไม่หมดแต่ผมอยากจะให้แค่ว่ามันผ่านไปได้ให้คุณผ่านไปได้เว้ยปัญหาคุณจะไม่หมดต่อให้ปัญหาแม่งหมดไปเนี่ยมึงจะเจอปัญหาใหม่มึงต้องเจอปัญหาใหม่อยู่เรื่อยๆชีวิตมันเป็นอย่างนั้นนะครับผมนะที่เขาบอกว่าเรื่องจริงมันยิ่งกว่าละครมันเรื่องจริงนะครับผมนะ เรื่องจริงมันยิ่งกว่าละครเพราะละครมันก็สร้างมาจากเรื่องจริงส่วนใหญ่เอาเรื่องจริงมาสร้างนะครับผมคนคิดพล็อตอาจจะแบบมีจินตนาการชั้นสูงหรือว่าเอาจากเรื่องจริงมาผมก็ไม่รู้แต่ส่วนใหญ่หนังที่สร้างจากเรื่องจริงมาประสบความสำเร็จอันนี้ลองไปหาดูได้นะครับผมนะประมาณนี้ผมจะเสมอไม่ควรที่จะเล่นแต่ถ้าหากว่าจะเล่นอย่าลืมใส่โค้ด PDN PDN ถ้าคุณใส่แล้วโค้ด PDN นะใส่ PDN ไปตรงนี้ใช่ไหมเออเนี่ยกดบนขวานี่ skip เข้ามาแล้วใส่ PDN ไปเนี่ยมันจะได้เป็นเรื่องของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟรี e-sport แล้วก็ใครที่ไม่เคยใส่ได้ ศูนย์จุดห้า ฟรีและอย่าลืมมีเป็นเรื่องของ giveaway giveaway นี่ผมลืมบอกคุณใส่ใส่ PDN ปุ๊บคุณจะได้แน่ๆเลยครับผมมีโอกาสได้แน่ๆก็คือเป็นเรื่องของพวกนี้ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยผมขออนุญาตประกาศผลรางวัลก่อนครับผมนะคนที่ได้ไปอะอย่างเงี้ยคนที่ได้ไปครับผมนะอ่ะล่าสุดเนี่ยคนที่เพิ่งจะได้ไปเอา agent กันแล้วกัน agent สี่สิบเจ็ดถามว่าใครได้เอามาดูกันนะผมว่าใครได้ agent สี่สิบเจ็ดอันนี้เหมือนจะประกาศผลไปแล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าเอ้าคนแรกคือน้องแมวได้ครับผมน้องแมวแจวเรือได้ agent คนต่อไปครับผมนะได้เป็นเรื่องของอู้ไออันใหญ่ๆเนี่ยหมายความว่าไงหรือว่าไออันใหญ่ๆแปลว่าคนนั้นน่ะเล่นเยอะฝากเยอะฝากใช้โค้ด PDN แบบฝากหนักนะครับผมหุ้ยคุณปาตาโก้ครับผมได้แล้วคุณคุณจัสติกได้ครับผมนะ เออคุณแมวคุณแมวนี่ฝากเยอะแน่เลยอะ ทำไมแมวได้ได้ซ้ำได้ซ้อนวะแล้วสุดท้ายอู้พี่พลาสติกเลิฟยินดีด้วยพี่พี่พลาสติกเลิฟได้อู้พี่แมวฝากเยอะจริงแปลว่าพี่แมวแม่งฝากดุดูดิ ถ้าฝากดุเนี่ยตัวมันจะใหญ่ตัวใหญ่มันจะมีโอกาส drop เยอะเวหนักนะครับผมนะต่อไปเป็นเรื่องของอู้ ยู เอส พี ใครจะได้คนแรกอุ้ย พี่หน้ากากซักฮีโร่อยู่ไหนวะนะพี่หน้ากากซักฮีโร่แล้วก็เป็นเรื่องของบ่มพี่งงพี่ส้วมพี่ส้วมตันเหรอพี่งงเหรอพี่งงไลออน นะแล้วต่อไปครับผมเป็นเรื่องของอู้พี่แมวอีกแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยพี่แมวแม่งสุดว่ะยินดีด้วยฮะ ปึ๊บพี่ไก่ไก่กกกูนะครับผมพี่ไก่กกกูแล้วก็เป็นเรื่องของต่อไปครับ พี่อะไรครับอู้พี่หน้ามืดสกึตรีเดย์ครับผมนะอ่ะมาดูครับอู้พี่แมวนี่ฝากตึงเห็นไหมถ้าใครฝากตึงคนนั้นก็จะมีโอกาส drop โหดนะครับผมเนี่ยคนนี้คนนี้ไอตัวเล็กไม่มีเลยวะไอตัวเล็กนี่เออมีคนอ่ะมีคนได้เหมือนกันตัวเล็กก็มีโอกาสได้เห็นไหมตัวเล็กก็มีโอกาสได้ อ่ะต่อไปครับผมมิชกครับผมเซตมิชก เซตไม่ชกก็คือโอ้พี่พี่ไนซ์ได้นะครับอันนี้คนนี้ยินดีด้วยครับต่อไปครับอู้คุณอาปิก้าเหรอใครวะน่ะหรือว่าเอ่อไวโอเลตเอเวอร์การ์เด้นวะเนี่ยอันเนี้ยชิโร่ได้โอ้คุณคุณลอมเมอร์ได้ยินดีด้วยนะครับผมอ่าต่อไปครับผมว้าวคุณจระเข้ได้นะครับผม และต่อไปจ้าสุดท้ายจะได้เป็นแต่อู้พี่พี่คนนี้ได้เยอะนะได้บ่อยนะพี่ปฏิโก้เนี่ยครับผมอู้ปฏิกูคือหน้าใหญ่อยู่โอ้นี่หน้าใหญ่ๆหน้าเล็กก็มีโอกาสได้เห็นไหมเล็กๆก็มีโอกาสได้จระเข้ต่อไปเป็นเรื่องของเซตโซคีนี่ครับผมอู้เซตตึงอันนี้ว้าวคนแรกพี่หมอยพี่หน้าหมอยได้ นะครับผมและคนต่อไปคือเป็นเรื่องของว้าวใครเนี่ยอันนี้คือเป็นจาก เอ ไอ หรือเปล่าเออคิมมี่ได้นะครับผม คิมมี่คุงได้และเป็นจอห์นวินยูได้โอ้ไลออนได้อีกแล้วอะไลออนโหดนะ ยินดีกับไลออนครับผมว้าวใครวะเนี่ยพี่นายได้อีกแล้วเหรอ ดวงดีจังเลยอ่ะ โอ้โหพี่โมโมโมคนนี้ได้บ่อยนะผมบอกให้โมโมเนี่ยเนี่ยโอ้โหโมโมแปลว่าเล่นหนัก เล่นหนักจริงผมบอกเลยผมเข้าใจความรู้สึกทุกคนนะเว้ยเอาจริงเล่นหนักแล้วแบบแม่งไม่ได้ไงผมเข้าใจไปพูดตรงเลย ไอ้เฮียเล่นหมดแบบหลายหมื่นอ่ะหลายแสนเนี่ย แล้วไม่ได้เนี่ยกูเข้าใจเลยนะแล้วเสีย มันไม่มีใครอยากให้ใครเสียพูดตรงนะเอาจริงไอ้เฮีย นะ ไอ้จังหวะได้ได้ดีจริงๆไงไอ้จังหวะเสียก็นะมันแล้วแต่ดวงจริงนะผมพูดเลยนะมันเล่นได้แบบขำๆนะ แล้วโลภเล่นแต่แม่งเล่นไปเล่นมาแม่งไม่ขำไอ้เหี้ยกูพูดเลยนะ กูก็เป็นนะเว้ยเนี่ยอ่ะได้พี่ตีเรียกได้เย็ดเคอุ้ยพี่พี่สมองเดย์ครับผมนะ และสุดท้ายคืออู้หูบัตเตอร์ไฟมาเบิลเฟรชปิกกี้บูบูครับผมนะ อู้ตัวเล็กนี่ตัวเล็กได้นี่ตัวเล็กได้อู้นี่ตัวใหญ่ได้สามตัวเล็กได้หนึ่ง เออผมเข้าใจความรู้สึกผมเข้าใจแบบเหี้ยๆเลยอ่ะผมพูดตรงนะ ว่าผมเข้าใจแบบโคตรลึกซึ้งอ่ะ เออผมกล้าพูดว่าผมเข้าใจทุกคน เพราะผมก็เจ็บจริงไอ้เหี้ยนะครับผมนะเออ อ่ะมาห้า ถ้าสมมติเราเปิดกล่องนี้สองดอลลาร์แล้วทำเป็นโหมดโจ๊กเกอร์ใช่ไหมมันจะใช้เก้าสิบสามดอลลาร์ ซึ่งมันจะมีโอกาสได้เป็นเรื่องของเอ่อ Dropper Ruby Sovai อันนี้นะแล้วก็เป็น Nomad Marble Fade อันนี้นะครับผมนะเราจะเล่นแบบห้าร้อยดอลเลยนะ เออเล่นแบบห้าร้อยดอลอ่ะเดี๋ยวผมจะลองแบบว่าไม่ใช้โจ๊กเกอร์แล้วเปิดห้าทีเรื่อยๆก่อนเราเล่นโหมด fast ลองดูครับสาม สอง หนึ่งไปครับซึม ซึมแปรครับแบบอู้ได้เจ็ด ได้สิบเอ็ดเลยเหรอ เปิดสิบสองได้สิบเอ็ดไม่ค่อยเท่าไหร่ปุ้งเข้ามาอืมได้ยังครับผมปุ๊บไป โอ้ยังครับผมสี่ห้า วู้ได้หกได้เก้าโอ้ไม่ค่อยเท่าไหร่ เออมาเว้ยสิบสองได้ยี่สิบสองสวยครับผม โป้งมาครับผมโป้งเข้ามาห้าดอลลาร์โป้งเข้ามาสี่ดอลลาร์ ได้ได้สิบเอ็ดดอลลาร์ไอ้เหี้ยเหลืออยู่สี่ร้อย แม่งศูนย์จุดกว่ามันยากอ่ะศูนย์จุดกว่าไม่มันอ่ะมาอยู่สิบสี่ดอลสิบสองได้สิบสี่ห้าดอลลาร์แล้วผมก็สมมติผมเปิดแค่นี้ผมก็จะชอบมาอัปเกรดอ่ะเราทำการอัพการที่ฐานไปผมอัพเป็นเรื่องของถุงมือแล้วกันนะครับผมนะทำการอยู่ขวาหรือซ้ายเอาซ้ายบ้างเมื่อกี้ขวาไปพังครับผม ปึ๊บเข้ามา โอ้โหโดนแดกไอ้เหี้ยยุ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 โอ้โหมันเลยไปนิดนึงอ่ะอีเดรัจฉานเอ้ยเราอัปเกรดใหม่เศษที่เหลือครับกดไปครับผมท่านผู้ชมมา อัพเป็น agent สามสิบแปดดอลครับไปครับ โหโดนแดกครับอันนี้ครับ รู้เรื่องเลยอีดอก เหลือเศษที่เหลืออีกครับผมนะไม่เป็นไรครับผมอัพเป็น agent เหมือนเดิมครับไปครับ โอ้เดี๋ยวกูแจกอันนี้เลยไอ้ agent เนี่ยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมผมผมแจกก็คือผมทำขั้นต่ำสองดอลพออะตอนนี้ผมอยู่สามแปดสาม ไปเค battle เถอะอย่าเปลืองไปมากกว่านี้เลยไอ้นะครับผมนะท่านผู้ชม มาไม้เดียวหมดโต๊ะฉายครับผมนะร้านร้าน battle ครับผมแล้วก็เอาออกไปอันนี้ ผมจะ ไม่ไม่เอาจริงไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้นะไม่ต้องแบบ ไม่ต้องยืมก็ได้นะพูดถึงโอ้ได้แค่สามทีอย่างงั้นยืมสักประมาณแปดสิบหกสิบแล้วกันอะ ยืมหกสิบแล้วกันสามห้าเก้า ยืมไปหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ชนะได้สามห้าเปอร์เซ็นต์ดวงดีชนะดวงซวยชนะ ล่าสุดแม่งดวงดีไปสองทีโดนแดกตลอดแม่งกำลังดวงซวยอยู่ กูว่าคงไม่สลับฟันปลากูว่ายังไงก็กูเขาดวงซวยย้ำรู้สึกได้ว่ากูดวงจะดวงซวยแน่ๆ นะครับผมนะผมจะดวงซวยล้านเปอร์เซ็นต์ผมบอกแค่นี้ ไปครับ โอ้โหมาถึงก็ดีก่อนเลยวัยรุ่นไอ้เหี้ย เสือกฟ้ามา water มาก่อนโอ้โหดวงดีเฉยที่กูดวงซวยมันเสือกดวงดีที่กูดวงดีมึงเสือกดวงซวยมึงเป็นคู่อะไรวะไอ้สัตว์ ฮะ เย็ดแม่ มีแดงไหมนี่ แดงเข้าขวาหน่อยดิเหี้ย แดงเข้าขวาหน่อยให้กูเออโอ้โหแล้วกูมาแดงชนอีกกูเสือกชนอีก แดงขวาอีกหน่อยแดงขวาอย่าอย่าแดงกูโอ้โหมันเสือกมาแดงอีกเรา แดงขวาหน่อยเพื่อน เออมันมีมันมีอยู่สวย อย่าผมมีเก้าสิบดอลปึ๊บโอเค เอ เค มาเฉยอาซิมอฟ มีดออกขวาหน่อยเพื่อนเออมีดมาเอ้ยเรามาเบอร์เฟสอีกเราเสือกตามมันหน่อยด้วยประเด็นโอ้ยสูสีจัดเลยวะ โอ้โหสูสีจัดแต่มันมามันมากว่ามันมากว่าสูสีจัดมันแดงมันแดงหน่อยขอร้องแดงแดงแดงหน่อยโอ้โหเราโดนว่ะมาฟาร์มาโอเคเราได้เราได้ มาเลยสัส ว้าวเล่นสามร้อยได้ได้หกหกเก้าสี่เลิกเลย เฮียหัวร้อน หัวร้อนกล่อง X มัสคัดลูแต่ครับผมก็ประมาณนี้ขอบคุณจากใจจริงที่รับดูจบครับผมนะขอคนละไลค์กำลังใจแค่นั้นสวัสดีครับผมครับ